สวัสดียามมื้อเช้านะครับ คลิปนี้ก็สิมาบอกราคาขายกระเทียมพี่น้อง กระเทียมที่เฮาปลูกหลายๆ นี่พี่น้อง บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง ปีนี้ปลูกบ่หลายพี่น้อง เฮาขายแบบราคาบ้านๆ เท่าใดจั่งซี้นะพี่น้อง กับราคาที่จะมีอยู่สองราคาพี่น้อง กระเทียมเฮาแบบว่าตั้งราคาเองได้พี่น้อง กระเทียมพื้นบ้านพี่น้อง เฮาตั้งราคาเฮาเว้าเองได้ ต่อรองตกลงได้พี่น้อง นี่คือราคาแบบที่ขายแบบง่ายๆ เลยพี่น้อง ราคาแบบขายง่ายๆ แบบบ้านๆ เลยพี่น้อง เอาแบบเป็นกิโลเลย แต่ว่าซุมแปลงที่สิได้หลกกลางเดือนธันวาเนี่ยพี่น้อง ก็มีคนจองเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง เป็นกระเทียม เป็นหอมแดงหมู่นี้นี่ เบิดแล้วพี่น้อง คือว่าบ่พอขายนะพี่น้อง คือบ่พอขายนะพี่น้อง คือบ่พอขายพี่น้อง พวกหอมกระเทียมจั่งซี้นะพี่น้อง บ่พอขาย ผักอื่นคือกันพี่น้อง ผักอื่นคือกัน เช่นคะน้าหมู่นี้พี่น้องนะ เหลือแต่ทันได้เก็บขายพี่น้อง เก็บกินแน่นะพี่น้อง ก็ทันได้เอาไปขายพี่น้อง พวกคะน้าจั่งซี้นะ ก็สิมาบอกราคาที่ขายให้ที่แปลงเทิงนะพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกก่อนหมู่น่ะ ก็คือว่าหลกขายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลกขายตากแห้งอาทิตย์หนึ่งก็ไปส่งขายอยู่นำบ้านเฮานั่นแหล้ว ราคาแล้วแต่เฮาสิเว้าเองก็ได้พี่น้อง ราคามันก็บ่ฮอด 100 นะพี่น้อง ขายเป็นกิโล ราคาก็อยู่ที่ 60 บาท ก็ 60 บาท ก็หัวน้อย 60 พี่น้อง เว้าง่ายว่าหัวน้อย กีบกระเทียมนี่ หัวน้อยจะขาย 60 พี่น้อง หัวใหญ่ขึ้นมาอีกเต็มที่แบบหัวเกรดดีๆ นะพี่น้อง เกรดดีๆ สำหรับเฮ็ดพันธุ์ไว้ปีหน้าจั่งซี้ ก็คือว่าเป็นโลละ 100 หรือว่า 80 บาทจั่งซี้พี่น้อง ขายแบบง่ายๆ แบบบ้านๆ เลยพี่น้อง นี่แหละ กระเทียมเฮา นี่แหละ แต่ว่าโจเทิงน่ะขายเบิดแล้วพี่น้องนะ ปลูกบ่หลายอยู่เทิงนะพี่น้อง ปลูกกระเทียมอยู่เทิงน่ะขายหมดแล้วพี่น้อง เขาเอาเบิดแล้วพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยก็มีคนมาอยากได้กระเทียม ก็บ่มีให้เขาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอา เพิ่นได้แค่ได้ 2 โลพี่น้อง เพราะว่ากระเทียมมันอยู่เทิงเขาปลูกบ่หลายนะพี่น้อง มีประมาณอยู่ 5 โลพี่น้อง ก็เบิดไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แหละ กระเทียมแบบขายแบบบ้านๆ เฮา ราคากระเทียมแบบขายให้กันเองกันเองแบบง่ายๆ นะพี่น้อง แบบว่าบ่ได้มีผู้มาเหมามาหยังจั่งซี้นะ เพิ่นซื้อไปกินแล้วก็เอาไปเข้ากลุ่มจั่งซี้แน่พี่น้อง เพิ่นอยากได้แน่ ผู้เหมาก็มีอยู่พี่น้อง จักสิได้ส่ำใดล่ะ แบ่งกันนะพี่น้อง แบ่งกัน ชาวบ้านก็อยากกิน ผู้เหมาเอาไปขายก็อยากขายนะพี่น้อง นั่นแหละ ราคามันก็อยู่ที่หัวน้อยก็ 60 บาทเนาะพี่น้องเนาะ หัวน้อยก็ 60 บาท เดี๋ยวก็สิเก็บหัวให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก หัวราคา 60 บาทส่ำใด สิพาไปเบิ่งอยู่เถียงนี่ เหลืออยู่มัดน้อยหนึ่งพี่น้อง เหลือนะ ราคากิโลกรัมละ 60 บาท หัวกระเทียมไทยนะเนี่ย นี่คือกระเทียมไทยพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ขายแบบบ้านๆ เลยพี่น้องนะ นี่คือแปลงกระเทียมพี่น้องนะ นี่ล่ะ นี่คือแปลงกระเทียมเฮาพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นหอมพี่น้อง หอมแดงพี่น้อง นี่กระเทียม มันจะมีอยู่สองเกรดสองราคาพี่น้อง กิโลละ 100 แล้วก็ 60 บาทพี่น้อง หัวน้อยพี่น้อง จะถืกเหมาไปเบิดแล้วพี่น้อง บ่พอขายพี่น้อง เว้าซื่อพี่น้อง ปลูกน้อยพี่น้อง แปลงนี่กำลังสิ นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง พี่น้อง ถ้าเป็นเกรดแบบนี้ โล 60 พี่น้อง ในหัวน้อยๆ แบบนี้พี่น้องนะ นั่นแหละ นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ หลกลองเบิ่งพี่น้องนะ หลกเบิ่ง มันบ่ทันได้พอเก็บซะพี่น้อง ลำมันยังบ่ทันได้แห้งนะพี่น้อง ยังเขียวอยู่พี่น้อง คือว่าทันได้หลกได้พี่น้อง ยังเขียวอยู่แบบนี้ เขียวอยู่นี่ ต้องให้แก่กว่านี้จักหน่อยพี่น้อง แก่กว่านี้จักหน่อย แก่กว่านี้จักหน่อยพี่น้อง แก่กว่านี้จักหน่อย นั่นแหละ แก่กว่านี้จักหน่อย แต่คลิปนี้ก็มาบอกราคากระเทียมส่ำนี้เลยพี่น้อง กับบรรยากาศ นี่พี่น้อง อยู่ไฮ่ทุ่งนา แล้วก็พืชผักเฮาก็เริ่มปลูกมา ทยอยปลูกมาเรื่อยๆ พี่น้อง ปลูกมาเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นอันแปลงอันผักบุ้งพี่น้อง แปลงผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งหน้าร้อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บอกราคาเลยพี่น้อง กับบรรยากาศบ้านๆ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ